เป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะโพสอะไรก็ตามสวยมาก ตายไปเลย
พี่ม่วงก็สวยมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ผิวดีมากๆ MANA Collagen นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะของเขาดีมากๆ
ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆที่แบรนด์ MANA ของพวกเรานะคะ ได้มีพรีเซนเตอร์ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นก็คือน้องญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์น่ารักมาก professional มากทำงานดีมากๆเลยตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าภูมิใจมากนะคะ ที่ MANA ได้ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ในการยกระดับสินค้าไทยเพื่อไปสู่สากลได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณญาญ่านะคะที่เลือก MANA คอลลาเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณย่ามากๆนะคะ แล้วก็วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง
เริ่มต้นก็คือสนุกสนานมากๆ แล้วก็
สนุกมาก
รูปสวยมากๆค่ะ
ใช่
อยากให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆ
น้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะโพสอะไรก็ตามสวยมาก ตายไปเลย
พี่ม่วงก็สวยมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ผิวดีมากๆ ใช่ ก็สำหรับย่านะคะ เรื่องผิวอะค่ะ ย่าเลือกที่จะดื่ม MANA Collagen นะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะของเขาดีมากๆ
ค่ะ
สุดยอดมากๆ แล้วก็ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วยนะคะ
ตัวนี้เลยนะคะ MANA คอลลาเจน